วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Roblox กัน มานะทุกคน ตอนนี้อาจจะค้างหน่อยนะคน เพราะเล่นในโทรศัพท์นะ มาเรามาเริ่มเล่นกันเลยก็จะเป็นสีแบบนี้ถ้าเราเหยียบตามนี้เขากำหนดไว้นะ แต่พี่เคยเล่นมาแล้วแหละ แต่เพิ่งมาถ่ายนะคน เดี๋ยวพี่เนี่ยก็จะมา เล่นกัน มา เอา แป๊บนึงแป๊บนึงนะคน โอเคได้แล้ว บายทุกคน แป๊บนึงเตอร์ถ่ายคลิปอยู่ ตอนนี้กำลังเล่น โอเค ตอนนี้ทุกคนก็ได้มาแล้วนะคนเล่นจนกว่าจะไปถึงแล้วก็จะไปถ่ายข้างบนด้วยนะคน พอข้างบนถ่ายเสร็จเนี่ยเราก็จะไป ถ่ายทั่วเลยนะทั่วแบบทั่วมากอะ่ะ อันนี้ปะ อ้าว ผิดเลยผิดผีเลยโอ้ มาเล่นต่อเล่นต่อนะคน ทุกคนเราขออนุญาต ให้ทุกคนกดไลค์คลิปนี้หน่อยนะทุกคนเพื่อผู้ติดตามพุ่งขึ้นอย่างสูงนะคน แต่ยังไม่ถึง200หรอกแค่พูดเล่นเฉย อ้าว FC พี่เอาไม่ใช่ เล่นต่อนะคน ไม่น่าทันแล้วแหละต้องไปเหยียบนี้แล้วแหละปึ๊บ โอเคมันก็จะเป็นอย่างนี้คนถ่ายไปเรื่อยๆนะคน นะคนต้องรีบเล่นนะคน เดี๋ยวเราก็จะเล่นต่อๆไปเรื่อยๆนะคน สีที่อ้าวเฮ้ยยังไม่ถึงเวลานะเว้ย ขอใช้ตัวช่วยนะคนมันนานไปนะคน แค่นี้พอแค่นี้พอ นะคนต่อไปเรื่อยๆเลยนะคน เหยียบ โอเคแล้วก็ไปกัน มันก็จะได้เพชรมาค่อยๆอย่างเงี้ยก็สามารถเอาเพชรไปซื้อของได้ด้วยนะ สามารถเอาไปซื้อของได้นะ รู้สึกว่าพี่ต้องเหยียบแล้วแหละ <laughs> เล่นกันต่อแบบนี้เลยแล้วคนต่อไปเรื่อยๆนะคนยังไม่ถึงไหนเลยยังแค่ต่ำๆอยู่เลยนะคน ตอนนี้ยังไม่ถึงไหนเลยต้องรีบเล่นแล้วแหละ คนก็แตะไปอย่างนี้เลยนะคน ตอนนี้ก็นั่งอยู่นะคน เล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงก็มีเพื่อนเล่นสังเกตอาจจะมีเพื่อนเล่นนะคน นะข้างๆตรงนี้ก็จะเป็นที่บอกว่าเราถึงตรงไหนนะ คน แล้วเราก็เก็บตามสีไปเรื่อยๆเลย ทุกคนเคยเล่นกันไหมมาพิมพ์บอกหน่อยว่าเคยเล่นไหม ใครไม่เคยเล่นให้กด1ใครเคยเล่นให้กด2นะทุกคน ให้คอมเมนต์ว่า2คนให้คอมเมนต์หน่อยไม่ใช่แบบ คน บางคนก็จะเป็นแบบ แต่ทำไม่ได้ ไปเยอะ คนของไปเยอะ ขอ ที่ไม่มีโทรศัพท์จริงๆแล้วนะคนจริงๆ แต่พี่กลับมาโหลดใหม่แล้วก็มาถ่ายมาเลยนี่ ก็ถ่ายแล้ว คนก็เงียบนะคน อาจจะรีบหน่อยนะคน นะคนยังหยุดอยู่นะ คนเราคิดว่าคลิปมันน่าจะยังไม่หยุด
ทั้งเรื่องราวที่เล่าให้ผมฟังและที่มาหลายๆ
ตอนนี้คลิปกำลังต่อไปเรื่อยๆนะคนเมื่อกี้พี่หยุดไป2-3 ครั้งนะคน พี่กำลังหาทางหยุดคลิปแป๊บนึงนะเพราะว่า พี่เนี่ยจะให้มันตัดถึงกันเลยเว้ย เนี่ย
กัน